สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับนาย GoatFootball ครับวันนี้ก็จะมีการวิเคราะห์บอลอยู่ 3 คู่ 3 มุมนะครับคู่แรกครับวิเคราะห์บอลบราซิลครับบรากานติโนครับปะทะเกรมิโอครับณเวลา 7:30 ครับผมราคาบอลบรากานติโนต่อ 0.5 -10 ครับคู่ที่2ครับเป็นการวิเคราะห์บอลลีกเม็กซิโกนะครับผมริโอเนสเนกรอสครับปะทะโดราโดสเดชินารัวนะครับณเวลา 8:05 นครับผมราคาบอลริโอเนสเนกรอสต่อ 1.5 ครับคู่ที่3ครับเป็นการวิเคราะห์บอลเดนมาร์กดิวิชั่น1ครับโคเก้ครับปะทะโคลดิ้งครับสนามเวลาเที่ยงคืนครับผมราคาบอลโคลดิ้งต่อ 0.5 ครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามารับชมรับฟังกันเลยครับผม สำหรับคู่แรกของเรานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลบราซิลบรากานติโนครับปะทะเกรมิโอที่สนามเอสตาดิโอนาบีอาบีเชดิสนะครับผมณเวลา 7:30 ครับราคาบอลครับบรากานติโนต่อ 0.5 -10 ครับผมผลงานการพบกันทั้ง2ทีมครับวันที่ 8 เดือน 5 23 ครับเกรมิโอเสมอบรากานติโนไป3-3ครับวันที่ 17 เดือน 11 ปี 21 ครับเกรมิโอชนะบรากานติโนไป3-0 ครับวันที่ 1 เดือน 8 ปี 21 ครับบรากานติโนชนะเกรมิโอไป1-0 ครับวันที่ 26 เดือน 2 ปี 21 ครับบรากานติโนชนะเกรมิโอไป1-0 ครับวันที่ 3 เดือน 11 ปี 20 ครับเกรมิโอชนะบรากานติโนไป2-1 ครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมนะครับทางฝั่งบรากานติโนครับเสมอ 3 ชนะ 1 แพ้ 1 ครับผมฟอร์มเกมเย้าในลีกครับแข่ง 11 นัดครับชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 1 ได้ 17 เสีย 7 ครับผมทางฝั่งเกรมิโอนะครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับผมฟอร์มเกมเยือนในลีกครับชนะ 9 แข่ง 9 นัดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 5 ครับได้ 9 เสีย 15 ครับผมสภาพทีมล่าสุดของทั้ง2ทีมครับต้องบอกเลยครับว่าทางบรากานติโนครับเพิ่งจะบุกเจ้าครูไซโร่ไปสู่ประตูศูนย์ในลีกเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับความพร้อมของทีมก่อนลงเล่นครับจะไม่มีชื่อนาธานคามาโก้ครับเอดูอาโดชาซาซิเปรียโนอีริกรามิเรสเอดูอาโดซานโตสเฮนรี่มอร์เกราราอูโรกองซาเวสครับเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงที่อยู่ในระหว่างการรักษาตัวทั้งหมดเลยครับคาดว่าแมตช์นี้จะเตรียมวางมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีเทียโก้บลอบาสครับผมออกสตาร์ทยืนเป้าร่าสกอร์ครับโดยใช้ลูคัสอีวานเจลิสตาครับรับอาสาปั่นเกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับผมทางฝั่งเกรมิโอนะครับเพิ่งจะเปิดรังเอาชนะคูบาย่าไป2-0 ครับในลีกเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งครับไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมครับนอกจากเปโดเกมโรเมลครับกับโจนาตาโรเบิร์ต2แข้งเดี้ยงค้างสต็อกอยู่ครับซึ่งยังไม่หายดีครับคาดว่านัดนี้จะเตรียมจัดทัพในระบบ 4-3-1-2 ครับโดยมีหลุยโจเรสครับกับเจ้ากันวาโอครับผมควงคู่ราตะไข่ในแดนหน้าครับโดยใช้ฟรังโกคริสตันโดครับรับจ็อบเป็น playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังสุดเหมือนเดิมเช่นเคยครับผมทางฝั่งทัศนะครับแม้ฟอร์มการเล่นและการจัดอันดับในตารางของเจ้าบ้านบรากันติโนครับอาจจะเป็นรองหน่อยๆครับทว่าในการบู๊ในรังเย้าของตัวเองครับโดยเฉพาะในลีกต้องยอมรับครับว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันครับอาจจะไม่ถึงกับโหดเหี้ยมครับแต่โดยรวมแล้วถือว่าโอเคครับยิ่งเกมเย้าล่าสุดที่เปิดรังเอาชนะคูบาย่าไป2-0ครับยิ่งช่วยเพิ่มขวัญกำลังใจให้ได้มากยิ่งขึ้นไปอีกครับส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเกรมิโอครับที่ค่อนข้างจะมีปัญหากับการออกนอกรังเป็นที่สุดครับด้วยการแพ้ 3 จาก 5 หนท้ายในลีกครับผมโดยโดนถลุงตาข่าย ตายอย่างอนาถกว่า 8 ตุงครับ ชนิดที่ไม่สามารถรักษา clean sheet ได้เลยครับผม ดูทรงแล้วน่าจะโดนทีเด็ดจากเจ้าถิ่นเล่นงานโชว์ครับ เมื่อพิจารณาจากเรทและภาพรวมต่างๆครับ ฟันธงครับ บากานติโน่ครับชนะ2-1ครับ อัตราความมั่นใจอยู่ที่ 8 เต็ม 10 ครับผม โอเคครับสำหรับคู่ถัดมาครับ เป็นการวิเคราะห์บอลเม็กซิโกครับริโอเนสเนกอสครับปะทะโดราโดสเดชินารัวครับผมที่สนามเอสตาดิโอคาริสโกครับณเวลา8โมง5นาทีครับค่อนข้างเช้ามากๆเลยครับผมราคาบอลต่อริโอเนสเนกอสครับต่อ 1.5 ครับผมผลงานการพบกันทั้ง 2 ทีม 5 นัดนะครับวันที่ 21 เดือน 4 ปี 23 ครับริโอเนสครับชนะโดราโดสไป2-0ครับวันที่ 29 เดือน 9 ปี 21 ครับโดราโดสครับแพ้กับริโอเนสไป0-2ครับวันที่31เดือน 1 ปี 21 ครับโดราโดสครับแพ้กับยูริโอเนสไป0-1ครับวันที่ 3 เดือน 8 ปี 21 ครับริโอเนสครับเสมอกับโดราโดสไป0-0ครับวันที่ 29 เดือน 1 ปี 21 ครับโดราโดสแพ้กับเรีโอเนสไป0-1ครับผมผลงาน 5 นัดล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับทางฝั่งเรีโอเนสครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับผมฟอร์มการเล่นในบ้านนะครับ 4 นัดครับผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 ครับทางฝั่งโดราโดสเดชินารัวนะครับแพ้ 3 นัดครับชนะ 2 นัดครับฟอร์มการเล่นนอกบ้านครับ 4 นัดชนะ 0 เสมอ 0 แพ้ 4 ครับผมความพร้อมก่อนเกมนะครับเจ้าบ้านอย่างริโอเนสเนกอสนะครับของเฮดโค้ชอัลฟองโซโซซาครับผลงานในลีก 5 เกมหลังสุดเขาคว้าชัยชนะไปได้ 2 นัดครับ ส่วนสภาพความพร้อมของเขาเนี่ยไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดครับ ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ โดยแดนกลางจะวางอาริฮันโด คอเรออน เอสสันตอเรส แล้วก็กาเอล ชันโดวัลครับผม คอยปั่นเกมสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างเอสสันริเวราครับลงล่าสกอร์ในเกมนี้ครับผม ทางฝั่งทีมเยือนอย่างโดราโดสเดชินารัวครับกุนซืออย่างราฟาเอลกาเซียครับผลงานในลีกค่อนข้างย่ำแย่ครับเพราะแพ้มา 3 เกมติดครับผม ส่วนความพร้อมเกมในวันนี้นั้นจะไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาแต่อย่างใดครับ ด้านการจัดทัพพวกเขาจะมาในระบบ 5-3-2 ครับ แดนกลางจะวางเควินลาร่าครับกับจาเซียรูบิโอคอยปั่นเกมสร้างสรรค์สนับสนุน 2 หัวหอกในเกมอย่างรูเบนแอนนาเดสครับผมแล้วก็แดเนียลโรเปสครับลงล่าตาข่ายร่วมกันครับผมทางฝั่งทัศนะครับเจ้าถิ่นอย่างริโอเนสเนกอสครับพวกเขามีผลงานในบ้านที่ดีครับ4นัดหลังสุดครับยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับชนะ 3 เสมอ 1 ครับขณะที่ทีมเยือนอย่างโดราโดสเดชินารัวครับผมพวกเขามีผลงานที่ค่อนข้างย่ำแย่ในฤดูกาลนี้ครับลงแข่งไป 4 นัดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับเรทราคาที่เปิดออกมาเจ้าถิ่นอยู่ฝ่ายต่อลูกครึ่งครับแนะนำว่าอยู่ฝั่งต่อดีที่สุดครับผมเพราะริโอเนสเนกอสครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านและพวกเขามีผลงานที่ดีครับผมแถมสถิติการเจอกันหลังสุดครับทางริโอเนสเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้ 2 แมตช์เลยครับผมแมตช์นี้มองว่าริโอเนสเนกอสครับมีผลงานที่ดีกว่าและได้เล่นในบ้านอีกด้วยครับน่าจะไล่บี้ไล่เบียดเอาชนะทีมเยือนอย่างโซนท้ายตารางได้อย่างไม่ยากเย็นครับฟันธงครับริโอเนสเนกอสครับชนะแน่ครับผมฟันธงสกอร์ริโอเนสเนกอสชนะ2-0ครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่8เต็ม10ครับสำหรับคู่สุดท้ายของเรานะครับเป็นการวิเคราะห์บอลเดนมาร์กดิวิชั่นครับโคเก้ปะทะโคดิ้งครับที่สนามคาเปรีสปอร์ตสตาดิโอครับผมณเวลาเที่ยงคืนเป๊ะครับราคาบอลเนี่ยโคดิ้งต่อ 0.5 ครับผลงานการพบกันทั้ง 2 ทีมนะครับ5แมตช์ล่าสุดวันที่ 3 เดือน 3 ปี 21 ครับโคเก้เสมอโคดิ้ง1-1ครับ19 เดือน 9 ปี 20 ครับโคดิ้งแพ้กับโคเก้2-4ครับ24 เดือน 6 ปี 20 ครับโคเก้ชนะโคดิ้ง1-0ครับ20 เดือน 11 ปี 19 ครับโคดิ้งแพ้กับโคเก้2-0ครับวันที่ 19 เดือน 8 ปี 19 ครับโคเก้แพ้กับโคดิ้งไป1-2ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของทั้ง 2 รายการครับโคเก้ครับเสมอ 3 แมตช์ครับผมแล้วก็แพ้ 2 ครับทางฝั่งโคดิ้งครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับมาดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนะครับทางฝั่งโคเก้ครับตีเสมอไปได้ 3 แมตช์ครับแล้วก็แพ้ไปอีก 2 แมตช์ครับฟอร์มเกมเย้าในลีกนะครับแข่ง 4 ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับได้ 4 เสีย 10 ครับผมทางฝั่งโคดิ้งครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับฟอร์มเกมเยือนในลีกครับแข่ง 4 รายการครับชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 2 ครับได้ 5 เสีย 7 ครับผมสภาพทีมล่าสุดของทั้ง 2 ทีมครับต้องบอกเลยครับว่าทางโคเก้ครับเพิ่งจะบุกรังเอาชนะริงเซตในศึกเดนมาร์กครับช่วงเดนมาร์กครับช่วงต่อเวลาพิเศษ3-1ครับในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมในทีมวันนี้จะไม่มีชื่อของเฟเดริกเบย์มาคุสกูดมันโยอาคิมดอตมันแล้วก็แคสเปอร์เกสแตตนะครับผมเราบรรดาแข้งเลี่ยงที่หมดสิทธิ์ในการใช้งานครับคาดว่าแมตช์นี้จะเตรียมวางหมากในระบบ 4-3-3 ครับโดยมีโตเบียสปีเดเชนครับเอคานเชสมอสกี้กับยูบิลอเดเดยีครับเป็น3ประสานแดนหน้าคอยรับสกอร์ตามระเบียบครับผมโคดิ้งครับเพิ่งจะบุกลังเอาชนะริงโคบิด4-0ในศึกเดนมาร์กครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนฟาดแข้งครับจะหมดสิทธิ์ใช้บริการของยาคอบเวกเตอร์ครับแนวรับวัย 25 ปีซึ่งติดโทษแบนรับ 2 เหลืองจากเกมลีกหนล่าสุดครับผมขณะที่ขุมกำลังหลักรายอื่นๆครับอยู่กันครบเครื่องเลยครับคาดว่านัดนี้จะเตรียมจัดทัพในระบบ 3-4-1-2 ครับโดยมีพอลเอ็นกองโกกับโทมัสมิเคลเชนครับผนึกกำลังล่าตะข่ายในแดนหน้าครับและก็มีการใช้คริสเตียนครูซนะครับรับอาสาปั่นเกมรุกอยู่ด้านหลังตามสุดครับผมมาดูทางฝั่งทัศนะนะครับต้องบอกเลยครับว่าแมตช์นี้ชี้ยากเหลือเกินครับเพราะเรทที่เปิดมาเอียงขวาไปถึงครึ่งเม็ดครับทำให้แฟนๆคอยสับสนและกังวลใจครับอย่างไรก็ดีครับทีมเยือนอย่างโคดิ้งก็ฟอร์มก็แย่เกินกว่าจะฝากความหวังได้แน่ๆครับหลังปาชัยมา 4 จาก 3 หนท้ายในลีกครับผมและโดนทะลวงแนวรับยับเยินร่วม 8 เม็ดจริงอยู่ครับที่ถิ่นอย่างโคเก้อาจจะฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับแต่หลังไร้ชัยรวด 6 เกมลีกที่ผ่านมาครับเสมอ 2 แพ้ 4 ทว่า 2 เกมท้ายในลีกครับก็สามารถยันเจ้ารวดเลยครับด้วยสถานการณ์ในตารางที่ต้องเดินเครื่องรักษาคะแนนให้ได้มากที่สุดครับเพื่อรุ้นหนีตายเชื่อว่าพวกเขาน่าจะยื้อสุดใจครับและมีแนวโน้มจบเจ้ามากที่สุดครับเมื่อพิจารณาจากเกรดภาพรวมของทั้งสองฝ่ายครับแนะนำอยู่รองประคองไม่กลัวตายครับฟันธงครับโคเก้เฮรันซอยครับผมรองโคเก้ 0.5 ครับฟันธงสกอร์ครับโคเก้เสมอ1-1ครับอัตราความมั่นใจอยู่ที่7 เต็ม 10 ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากกันแต่เพียงเท่านี้ครับหากใครที่ชอบก็อยากให้กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็จากกันแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม